นี่คือผังบ้านของบ้านหลังหนึ่ง คุณดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้ผิดปกติตรงไหน ตุลาคม สองพันยี่สิบ คลิปคลิปหนึ่งบน Youtube ได้สร้างปรากฏการณ์บนโลกออนไลน์ เมื่อบุคคลปริศนาสวมหน้ากากขาว นามว่าอุเกสึ ได้ออกมาเผยผังบ้านหลังหนึ่ง ที่เขาได้รับมาจากคนรู้จัก ผู้กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้านหลังหนึ่ง เข้ามาขอคำปรึกษา หลังมีจุดที่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับผังบ้าน หลังพิจารณาผังบ้านอย่างละเอียดถี่ถ้วน อุเกสึสังเกตถึงความผิดปกติบางอย่าง ความจริงน่าตกตะลึงที่กระจ่างชัดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เงื่อนงำที่ดำมืดเกินอย่างคาดของบ้านวิกล ภาพยนตร์ปริศนาชวนขนหัวลุก ดัดแปลงจากเรื่องราวในคลิป Youtube ที่ต่อมากลายเป็นมังงะสุดฮิต ผลงานจากปลายปากกาของอูเกสึ นักเขียนสวมหน้ากากไม่เปิดเผยใบหน้าชื่อจริง รวมถึงเนื้อเสียง
こんにちは、ウキスと申します。
แต่เขาคนนี้มาด้วยความรู้ด้านสถาปัตยกรรม และใช้จินตนาการสานต่อเรื่องราวจนกลายเป็นจักรวาลอูเกสึ มีนิยายภาคต่อ ส่วนเสริมเพิ่มความฉงน ที่ไม่เพียงแต่บ้านที่วิกล แต่คนก็ประหลาดเช่นกัน
あなたにはこの家の異常さがわかりますか？ごくありふれた民家に見えるでしょう。しかし、家中そこかしこに奇妙な違和感が存在することに気づくはずです。
ในฉบับภาพยนตร์คนแสดงจะพาเราไปพบกับการโคจรมาพบกัน ของโทรุอาเมมิยะ ครีเอเตอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับ เจ้าของนามแฝง อาเมโอโตโกะ และฟูมิโนบุคุริฮาระ สถาปนิกบุคลิกสุขุม ผู้หลงใหลในการอ่านนิยายสืบสวน และฉงนสงสัยในแปลนบ้านแสนวิกล
この空間は、二枚の壁によってわざわざ作られています。
ห้องนอนเด็กเล็กที่ไร้ซึ่งหน้าต่างรับแสงแดด แต่กลับรายล้อมไปด้วยทางเข้าออก สู่ห้องนอนของพ่อและแม่ ที่ดูเหมือนต้องการจะจับตาดูลูกทุกฝีก้าว และเมื่อนำแปลนบ้านทั้งสองชั้นมาทับซ้อนกัน ก็จะพบกับทางลับ เชื่อมโยงทะลุถึงกัน ราวกับว่าบ้านหลังนี้ถูกจัดเตรียมทางเข้าออก ทางหนีทีไล่ชั้นดีสำหรับการก่อเหตุฆาตกรรม ไม่เพียงเท่านั้น เพราะยังมีบ้านอีกสองหลังที่แผนผังพิลึกพิลั่นยิ่งกว่าหลังแรก และความเชื่อมโยงคือเหล่าผู้อยู่อาศัยล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งสิ้น
その違和感が重なり、やがて一つの恐ろしく信じがたい事実に結びつくのです。
ผู้กำกับอิชิกาวะจุนอิจิถ่ายทอดปริศนาครั้งใหม่โดยการออกแบบผังบ้านฉบับภาพยนตร์ให้มีความแตกต่างจากงานเขียนต้นฉบับแต่หัวใจสำคัญของเรื่องราวยังคงไม่เปลี่ยนแปลงกับการสืบสวนที่ใช้ความสลับซับซ้อนของแปลนบ้านแทนที่ปมความสัมพันธ์ภายในครอบครัวความดำมืดของเรื่องราวจะช่วยสะท้อนถึงสภาพสังคมของญี่ปุ่นโดยเฉพาะความรุนแรงในครอบครัวที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นปีศาจเดินดินก่อเหตุสะเทือนขวัญวิปริตเกินจินตนาการ
つまりこの家は殺家だということです。
รวมไขปริศนาบ้านวิกลไปพร้อมกับโชทาโร่มามิยะนักแสดงหนุ่มจากโตเกียวรีเวนเจอร์สในบทโทรุอาเมมิยะ ครีเอเตอร์หนุ่มที่หวังคุยความจริงเพื่อยอดวิวโดยไม่รู้ว่าแสงที่เขาหวังจะนำไปสู่อันตรายสุดอย่างคาดจิโร่ซาโตะนักแสดงรุ่นเก่าจากกินทามะรับบทฟูมิโนบุคุริฮาระสถาปนิกผู้หลงใหลในเรื่องราวลี้ลับและต้องกลายเป็นคู่หูสืบสวนของอาเมมิยะโดยทั้งสองตัวละครเปรียบเสมือนตัวตนทั้งสองด้านของอูเคสึคนหนึ่งคือการใส่ตัวตนลงไปโลดแล่นในเรื่องราวของตัวเองส่วนอีกคนคือขั้วตรงข้ามสิ่งใดที่อีกคนไม่กล้าทำคนนี้พร้อมชน
そんなベタな。
まあ、ただの妄想ですよ。
รวมโดยรีนะคาวาเอะอดีตไอดอลสาว เอ เค บี โฟร์ตี้เอท รับบทมิยาเอะหญิงสาวมาปริศนาสมาชิกคนที่สามของทีมสืบสวนความลับบ้านวิกล
この家の異常さがわかりますか？
子供部屋？
窓がなく二重扉でトイレは備え付け。
間取り図のいっかいとにかいを合わせてみたら。
その可能性は見落としていました。一つのストーリーが見えてきませんか？
もう一度ご覧ください。
บ้านวิกล ยี่สิบเก้า สิงหาคมในโรงภาพยนตร์ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าคุณดูออกไหมว่าบ้านหลังนี้ผิดปกติตรงไหนถ้าคุณชอบหนังระทึกขวัญก็อย่าลืมกดซับกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังหลากหลายกว่าใครที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย